สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิพามาแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ ยายใสเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมวัตถุดิบไว้หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ จะมาแกงเห็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เปิดไฟค่ะ นี่น้ำยานางคั้นไว้แล้วค่ะ น้ำยานางคั้นไว้แล้วนะคะ ยายใสคั้นไว้แล้วเลย ตกลง เปิดค่ะ ค่ะ โอ้ เป็นหยังบาด <laughs> มันหยังคือดังกระเรงกระรางแท้เนาะติ ต้มน้ำไว้ก่อนค่ะ ต้มน้ำกะทิไว้ก่อน เอ้ย น้ำมันยานางไว้เนาะค่ะเนาะ ตำเครื่องเนาะค่ะเนาะ ยายใสลืมตำไว้ โอ้ย คักบ่ อันนี้ต้มไอ้ตั้งน้ำยานางไว้แล้วเราก็ตำบักพริกตำมันหอมแดงตำอัน บักพริกหอมแดง ใส่แล้วเนาะ ใส่อันตั้งยานางเอาตำบักพริกกับหอมแดงใส่แล้วก็ตะไคร้นะคะมีใบบักกูดอีกหน่อยนึงก็ใส่ลงไปเลยค่ะเพิ่มความหอม นะคะเพิ่มความหอมนะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยเห็ดค่ะเห็ดที่ยายใส่เอ็นตัดขาไว้นะคะเนาะตัดแล้วก็ล้างไว้ใส่บักบวบหน่อยนึงค่ะมีบักบวบหน่อยนึงใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวปรุงเครื่องนะคะบัดนี้เอาปรุงเครื่องด้วย ผงนัว น้ำปลาแดกน้ำปลานะคะ ใส่ลงไป บ่เดือดก็ใส่ลงไปเลยค่ะเดือดแล้วก็ค่อยแล้ว ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปก่อนบ่แซ่บไปเติมใหม่นะคะเนาะ เอาผงนัวหน่อยนึงค่ะ เอาผงนัวหน่อยนึงบ่ใส่หลายนะคะ ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็นิดนึง คนนิดนิดหน่อยหน่อย พอเฮ็ดจังซี่แล้วพอมันเดือดนะคะพอเดือดแล้ว พออันหม้อเดือดแล้วเฮาก็เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บกะว่ามั่นใจว่า เห็ดสิสุกแล้วเฮาก็ใส่ผักอีตูค่ะเอาให้เขาเดือดก่อนนะคะเดี๋ยว หาฝามาปิดก่อน ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้พอเขาเดือดพัดพัดพัดมั่นใจว่าเห็ดสุกเฮาก็ใส่ผักอีตูค่ะเพราะว่า เฮาใส่หลั่นปลาแดกน้ำปลาผงนัวอีหยังที่หยังเฮาใส่หมดแล้วนะคะค่ะรอเขาเดือดนะคะ รอเขาเดือดก่อน รอเขาเดือด รอเขาเดือดแล้วเฮาก็ค่อยจักหน่อยกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเวลาจักหน่อย ยายใสเฮ็ดสดๆ เลยค่ะ บ่ตัดบ่ต่อหยัง เฮ็ดแบบสดๆ เลยค่ะ แล้วพอยายใสตัดต่อบ่เป็นนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาค่ะ จักหน่อยถ้าให้เขาเดือดก่อนนะคะ ถ้าให้เขาเดือดก่อนแล้วค่อยเอาผักอีตู่ใส่นะคะ ค่ะ อันขาตั้งกล้องสูงไอ้ก็มีอยู่ ยายใสแฮ่งบ่ได้ใส่ มันจั่งใดบ่ได้ค่ะเนาะ เดี๋ยว มันบ่นั่นนะ มันใส่แล้วมันก็โยดลงมาเนาะเนาะ อันขาตั้งกล้องแบบบ่แพง มันละใส่บ่ค่อยดี ยายใสก็เลยบ่ทันได้นั่น ยายใส คันมีขาตั้งกล้องสูง เฮาตั้งไว้สิเลยค่ะ ตั้งไว้สิเนาะ มันก็สิอันนั้น บ่เป็นหยังค่ะ ตามมีตามเกิดเฮากันเนาะค่ะเนาะ ให้รอเขาเดือดค่ะ รอเขาเดือดแป๊บนึงค่ะ รอเขาเดือดแล้วเราก็ใส่ผักอีตู่เป็นอันใส่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบ่ทันเดือด กำลัง คำคูณจ้าลูก คำคูณ คำคูณเอ้ย คำคูณจ้า โอ้ย เราคือบ่กระพริบตาเลยลูก กระพริบตาเลย คำคูณนี่ กำลังจะเดือดค่ะ กำลังจะเดือด กำลังเดือด ตอนนี้ใส่ว่า กำลังเดือดแล้วค่ะ ใส่ผักอีตู่ไปเลย ใส่ผักอีตู่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเดือดแล้ว แล้วเราก็ค่อยปิดเนาะ แล้วพอเห็ดเขาสุกง่ายแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยุบค่ะ หอมผักอีตู่ดีค่ะ อ่ะ ใส่เข้าไป บ่ต้องถ่าเดือดก็ได้ค่ะ เพราะว่าเห็ดเขาสุกไว พอเดือดแล้วอีหยังแล้วเราก็ค่อยอันนั่น อ้าว ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ บัดนี้เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็เสร็จแล้วค่ะเนาะ ให้เขาเดือดบัดนี้ ยายใสก็ให้เขาเดือดเพิ่นๆ ยายใสก็สิปิดไฟเนาะเนาะ ค่ะ แกงเห็ดนี่เฮ็ดบ่ยากค่ะ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ คันเฮาติ มันสิยากอยู่เนาะ เฮาเตรียมวัตถุดิบ คันแกงหน่อไม้ก็ต้องหน่อไม้ ไอ้อิหยังก็ มีหลายอย่างกว่าเห็ดอยู่ คันแกงเห็ดซื่อๆ ก็มีแต่เห็ดกับอันนี้ล่ะค่ะ ผักอีตู่ น้ำยานาง บางคนก็บ่ใส่น้ำยานางเลย อันนี้ยายใสใส่น้ำยานางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่น้ำยานางนำ เพราะว่ามียานางของกระปง ของกระปงพอมีก็เลยเด็ดเล็มมานี่ยองๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดแป๊บนึงค่ะ ปล่อยเขาเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวยายใสสิไปถ่ายเบิ่งเนาะ ให้เขาเดือดแป๊บนึงก่อนค่ะ เดือดพร่านพร่าน ดูสิ ดูสิ เดือดแล้วค่ะคุณ เดือดพล่านพล่านอยู่ค่ะ ค่ะ น้ำยานางเขียวอยู่ <laughs> เอ๊ะ ค่ะ ค่ะ จักหน่อยก็ยกลงได้นะคะ เดี๋ยวยายใสเป็น หอม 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 อ้าว ฝาแป๊บนึง อีก 1 นาที อีก 1 นาทีกับปิดเตา ปิดไฟได้นะคะ ก็สิเป็นอันว่าเสร็จค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ยายแกะเบิ่ง <coughs> เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ เอ้ย <laughs> แกงหน่อไม้ เพราะว่าแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ด เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ น้ำเขียว น้ำเขียวดีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อ เห็ดเขาบ่ใส่ข้าวเบือเด้อ บ่คือ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ดค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่ง มากินนำกันนะเพื่อนๆ กินนำกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มาเบิ่ง มากดไลค์กดแชร์ให้ยายใส ขอบคุณหลายๆ นะคะ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ